สวัสดีครับ ตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มาเยอะนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้อากาศเริ่มจะมีความกดอากาศที่ค่อนข้างจะอ่อนกำลังลง ตอนนี้ทำให้ฝุ่นเนี่ยส่งผลให้ตอนนี้อากาศการเผาไหม้เนี่ยมันก็ค้างอยู่ตรงพื้นพื้นที่เราอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งวันนี้นะเครื่องวัด พี พี เอ็ม ตอนนี้วัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ พี พี เอ็ม ตรงที่จุดที่ผมอยู่วันนี้นะครับ ก็ก็เลยมีไอเดียว่าจะทำตัวเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศตอนนี้ก็ไปซื้อเราก็ขาดตลาดใช่ไหม เราก็เลยมีตัวนี้ เราไปซื้อใส้กรอง xiaomi มา ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นของเทียบนะ อยู่ประมาณ สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้พัดลมดูด อ่า พัดลมดูดตัวนี้ตอนนี้ก็ขาดตลาดนะ ไซส์หกนิ้วขาดตลาด แต่ไม่ต้องกังวล แปดนิ้วยังมีนะครับ ตอนนี้ราคา แปด นิ้วอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้จัดโปรได้มาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำไง จะเห็นว่ามีสองด้าน ด้านนี้ที่มีพัดลมนะ มันจะเป็นด้านอากาศเข้า ส่วนด้านนี้เห็นไหมครับ มันไม่มีพัดลมมองไม่เห็นเป็นอากาศออก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมือเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาอากาศเข้าทางพัดลมนี้คว่ำลงไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับ พอดีเลยเห็นไหมครับ มือไม่ไม่โดน เพราะว่าอะไรครับ มันไม่มีรูใบพัด ไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายหมาแมวไม่ต้องกลัวนะครับ ก็แบตเสร็จชุดนี้ใช้งบประมาณอยู่ประมาณหกร้อยบวกสามร้อยเก้าร้อยบาทนะครับ รวมกับค่าไฟ ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดู แต่ว่าตอนนี้เราวางไว้เฉยๆเนี่ย มันก็มีอากาศตรงนี้มันค่อนข้างจะรั่วเนาะ เราต้องควรจะทำให้มันสูญญากาศนี่เลยครับ เทปเทป นี่เลยเนาะ เดี๋ยวผมพันให้ดูเลยวันนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ พันแบบนี้เลยง่ายๆง่ายๆนะครับ นะ โอเค นะ ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ใช้ได้ดียังไงก็มาติดตามแล้วก็กดไลค์ในคลิปถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากลงไลค์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ